สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพและเสียงชัดเจนไหมคะ มาเดี๋ยวเราให้ดู ครับ ถ้าภาพและเสียงชัดเจนดีกดหนึ่งเข้ามานะคะจะให้ดูบรรยากาศตอนนี้คุณผู้ชมค่ะตรงนี้วิกฤตมากๆเลยค่ะ ถ้าภาพและเสียงชัดเจนดีกดหนึ่งเข้ามานะคะ สวัสดี หนึ่งพันสามร้อย คนนะคะภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะ มาตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงชุมชนเหมืองแดงนะคะซึ่งอยู่ในตำบล แม่สายอำเภอแม่สายจังหวัด เชียงรายนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ตอนนี้น้ำป่ากำลังทะลักเข้ามาท่วมชุมชนเลยนะคะแล้วก็มีชาวบ้านหลายคนที่ติดค้างอยู่ด้านในค่ะ
บ้านเหมืองแดง
บ้านเหมืองแดงใต้นะคะตรงนี้คือชุมชนบ้านเหมืองแดงใต้นะคะมีชาวบ้านติดค้างอยู่ด้านในตอนนี้ทาง ทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิเพชรเกษมนะคะกำลังที่จะพยายามเข้าไป นำผู้ที่ติดค้างด้านในออกมานะคะซึ่งตอนนี้จะต้องทำเป็นเชือกไว้ก่อนคุณผู้ชมค่ะเพื่อที่จะเป็นเชือกสำหรับการจับในการเดินนะคะสวัสดี เจ็ดพันเก้าร้อย คนนะคะให้ดูภาพบรรยากาศชัดๆตอนนี้ค่ะ นี่นะคะทางทีมอีจันเรายืนรายงานสดอยู่ตรงชุมชนเหมืองแดงใต้นะคะ ชาวบ้านจะเรียกกันว่าบ้านเหมืองแดงใต้ค่ะ ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะสวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนค่ะ ตรงนี้ตรงนี้คือสถานการณ์น้ำท่วมที่กำลังหนักอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ภาพและเสียงชัดเจนใช่ค่ะน้ำแรงมากค่ะตอนนี้น้ำป่ากำลังทะลักเข้าไปด้านในหมู่บ้านนะคะ มีติด แม่ แม่คะ มีติดอยู่กี่คนข้างในอะคะ มีติดอยู่กี่คนคะข้างใน
พี่ก็ไม่รู้แต่บ้านพี่อะมีอยู่ คนหนึ่งแต่ว่าน่าจะมีหมดเลยน่าจะอยู่กันหมดเลย เพราะว่าตอนน้ำท่วมไม่มีใครออกมาไงมันไม่คิดว่าจะท่วมเยอะ
คือชาวบ้านไม่คาดคิดนะคะว่าว่าน้ำมันจะมาแรงขนาดนี้ค่ะพอตอนนี้น้ำแรงมากๆซึ่งเอ่ออันตรายมากๆเลยนะคะถ้าจะเดินออกมาเองตอนนี้ทางพี่ๆกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยกำลังที่จะพยายามเข้าไปช่วยนะคะ ให้ดูภาพบรรยากาศตอนนี้สดๆนะคะที่จังหวัดเชียงราย
แต่นี่
ตอนนี้เรามูฟมาอยู่ตรง บ้านเหมืองแดงใต้นะคะคุณผู้ชมค่ะบ้านเหมืองแดงใต้หมู่หนึ่งนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะที่จะไปอพยพ ออกมาอพยพชาวบ้านออกมา ซึ่งทางทีมอีจันเราก็จะเกาะติดอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากว่าการเดินฝ่าน้ำเชี่ยวเข้าไปเนี่ยอันตรายมากๆนะคะณตอนนี้คือฝน ยังไม่ตกค่ะ ฝนเมื่อฝนหยุดไปเมื่อตอนประมาณช่วงเที่ยงๆนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้คือ ทางพี่ๆก็ต้อง ก็ต้องค่อยๆเดินด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใต้ล่างนี้นะคะมีอะไรอยู่บ้าง ภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะ ไม่เป็นไร ใช่ค่ะเป็นน้ำป่าค่ะเนี่ย โคลนทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมน้ำตรงข้างหน้าคือโคลนทั้งนั้นเลยนะคะนี่ตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะกำลัง ตอนนี้นะคะทางพี่ๆทีมตอบโต้ภัยพิบัติกำลังที่จะ เดินไปนะคะ แล้วก็พี่ๆเขาก็เอาเสื้อชูชีพเข้าไปด้วยค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีหนึ่งหมื่นคนค่ะ ตอนนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมตรงพื้นที่ชุมชนเหมืองแดงใต้บ้านเหมืองแดงใต้หมู่หนึ่งยังวิกฤตเลยนะคะ ตอนนี้น้ำป่ากำลัง ไหลเชี่ยวเข้าไปในชุมชนค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านอยู่ตรงไหนกันนะคะข้างใน ข้างในไหมคะ ชาวบ้าน
มีมีครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงไหนคะเข้าไปใน อ๋อเดี๋ยวเราจะเข้าไปในซอยข้างหน้านี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยซอยข้างหน้าตรงนี้นะคะ นี่เราให้ดูการทำงานที่ นี่เป็นภารกิจชีวิตนะคะในการ ในการอพยพชาวบ้านที่ติดค้างอยู่ด้านในออกมาค่ะคือเมื่อกี้สอบถามชาวบ้านว่าคือตอนที่น้ำมาเนี่ยไม่คาดคิดว่าน้ำมันจะมาแรงขนาดนี้นะคะ แต่ปรากฏว่าเมื่อช่วงตอนเที่ยงที่ผ่านมานี่เองค่ะน้ำมาแรงมากจนตอนนี้คือจะต้องอพยพชาวบ้านออกมาเพราะเราไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำมันจะขึ้นสูงอีกมากแค่ไหนนะคะ ตรงนี้เป็นคลองเหรอคะ เมื่อสักครู่นี้เราไปตรงพื้นที่ชายแดนแม่สายมานะคะคุณผู้ชมซึ่งตรงนั้นก็แรงมากๆค่ะตรงนี้ก็แรงเช่นเดียวกันค่ะ บ้านเหมืองแดงใต้หมู่หนึ่งนะคะก็อยู่ในตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะให้ดูภารกิจชีวิตนะคะ ให้ดูภาพบรรยากาศสดๆตอนนี้ค่ะ นี่นะคะพี่ๆก็จะต้อง safety โดยการ ใช้ ใช้เชือกนะคะ ใช่ค่ะน้ำน้ำแรงมากค่ะ อ๋อเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือชาวบ้านเมื่อกี้เขาเดิน เอ่อเดินปีนตรงกำแพงออกมานะแล้วก็มาหยุดอยู่ตรง กอง เรียกว่ากองขยะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังใส่เชือกชูชีพนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาชาวบ้านเนี่ยออกมา โดยการนั่งมาที่เรือนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้กระแสน้ำแรงมากๆนะคะ อันนี้เราให้ดูภาพบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยค่ะ ภาพและเสียงชัดเจนดีอยู่นะคะ นี่นี่ นี่นะคะเดี๋ยวกำลังจะพา กำลังจะพาชาวบ้านมาแล้วคุณผู้ชมนี่ ลุ้นนะคะ อยากให้ให้คุณผู้ชมดูแรงน้ำที่ปะทะกับ ตรงขาค่ะ คือทางพี่ๆกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมเองก็จะต้องแข็งแรงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปะทะกับแรงน้ำที่กำลังไหลเชี่ยวอยู่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะต้องเกาะเชือกนะคะแล้วค่อยๆเดินโดยมีพี่ๆกู้ภัยเนี่ย คอยประคองปิดหน้าปิดท้ายนะคะ นี่นะคะตอนนี้กำลังกำลังเดินออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งหลักของการช่วยเหลือเนี่ยพี่ๆเขาก็ได้ไปเรียนมา เรียกได้ว่าก็ผ่าน วิกฤตแบบนี้มาเยอะดูระดับน้ำ โอ้ น้ำแรงมาก ระวังระวังนะคะ โอ้ เดี๋ยวมีชาวบ้านอีกคนนึงตรงนู้นนะคะ สวัสดี หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางพี่ๆมูลนิธิกู้ภัยเพชรเกษมนะคะรวมถึงให้กำลังใจชาวบ้านด้วยคุณผู้ชมค่ะซึ่งตอนนี้อีจันเรารายงานอยู่ตรงพื้นที่ชุมชนเหมืองแดงใต้หมู่ที่หนึ่งนะคะซึ่งอยู่ในตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนี่แหละค่ะตรงนี้ตอนนี้ยังวิกฤตเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้มีชาวบ้านแจ้งมานะคะว่ามีคนป่วยตอนนี้ติดอยู่ในบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้ทางพี่ๆกู้ภัยกำลังสอบถามชาวบ้านนะคะว่าบ้านหลังไหนเพื่อที่จะเข้าไปช่วยออกมานะตอนนี้ตรง ตอนนี้ตรง แป๊บนึงแบบพี่ ต่อไมค์ก่อน แป๊บนึงพี่ต่อไมค์ก่อน ถือถือ ได้ได้อยู่ สวัสดีนะครับ โอเคคุณผู้ชม งานภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราเช็คสัญญาณกันหน่อยนะครับเนื่องจากตรงนี้สัญญาณไม่ค่อยดี อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะทางทีมพี่ๆกู้ภัยนะคะจะเข้าไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงออกมานะคะ
เมื่อกี้เขาโทรเช็คแล้วว่าเขาจะออกมา
ออกมาปะออกมาใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนนะคะ พี่คนนั้นไปไหนแล้ววะ อ๋อที่ช่วยออกมาไปแล้ว น้ำแรงมาก ตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็นี่ โรงเรียนบ้านเหมืองแดงนะคะ ชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าบ้านเหมืองแดงใต้หมู่ที่หนึ่งค่ะ ชัดเจนนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้ภารกิจยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะเข้าไปช่วย ชาวบ้านแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงด้านในออกมาอีกค่ะ เมื่อกี้ถือว่า ช่วยเหลือได้สำเร็จนะคะเพราะว่า ชาวบ้านสามารถเป็นผู้ชายค่ะแข็งแรงแล้วก็สามารถเดินออกมาได้แต่ว่าเคสต่อไปคือจะเป็นเคสที่เป็นผู้ป่วยนะคะซึ่ง จะมีขั้นตอนยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยนะคะ
แน่นอน
ใช่น้ำแรงมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรอะคะ ทราบไหมตรงนี้เป็นอะไร
ตลาด แยก ปิยพร
เป็นคลองเหรอคะ
ใช่คลองเมืองแดง
อะไรนะ อ๋อตรงนี้เป็นคลองด้วยนะคะคุณผู้ชม
แยกปิยพร
เนี่ยแต่ว่าคือเรามองไม่เห็นมองไม่เห็นเลยว่าเป็นคลอง
มันจะมีเห็นสะพานแล้วพี่
ดังนั้นคือถ้าคนไม่ใช่คนในพื้นที่เดินเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะคะ
เห็นแล้วมันจะเป็นปูนปูนอยู่ตรงนี้ละ
อ่าอ๋อเป็นสะพาน
ก็เป็นขอบสะพาน ขอบสะพาน เนี่ยคือตรงนี้ก็คือเป็นคลองละ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือตรงนี้เป็นขอบสะพานแต่ว่ามองไม่เห็นแล้วนะคะว่าเป็นขอบสะพาน คือเดินตรงไปอ่ะคือตกคลองได้เลยนะคะ นี่ค่ะตอนนี้คือกำลัง อันนี้กำลังเข้าไปข้างใน
น่าจะไปเอาคนแก่นี่แหละ
อ๋อนี่นี่ไงคุณผู้ชมค่ะมี ผู้สูงอายุอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงบ้านหลังนี้ค่ะ
ตลาดตลาดตลาด ตลาดเมืองแดง
ตลาดเหมืองแดงอ๋อตรงนี้เป็นตลาดเหมืองแดงนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่ค่ะตอนนี้ชาวบ้านกำลังกำลังรออยู่นะคะ ทางพี่ๆกู้ภัยเองตอนนี้ก็คือก็กำลังค่อยๆขยับถอยหลังไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะก็จะใช้เชือกนะคะ เป็นตัวลังเอาไว้ สวัสดี หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะคะ มาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมไปพร้อมกันค่ะ อุ้ยอุ้ยทำไมเขาเดินไปได้เหรอ
สองคนเมื่อกี้ก็เดิน
อ้าว
มันเป็นถนน มันเป็นถนน
แล้วคลองอยู่ไหนอ่ะ
นี่คลองอยู่ตรงนี้ข้างหน้ามันนี่เห็นไหมมันจะเป็นปูนๆเนี่ยจะเป็นสะพานเนี่ย ที่น้ำที่น้ำมันพัดไปเงี้ยก็คือมันติดขอบสะพาน เห็นไหม
ตามตามเรียกแม่มันดู เป็นกำลังใจให้กับทางพี่ๆกู้ภัยนะคะตอนนี้ที่กำลังจะอพยพชาวบ้านออกมาค่ะ โอ้น้ำแรงมาก นี่นะคะซึ่งการเข้าไปอพยพเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านออกมาก็ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ต้องมีแผน งานกันก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ วันนี้ไม่มีฝนฝนตกเมื่อช่วงบ่ายเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะแล้วก็หยุดไป ตอนนี้ท้องฟ้าเปิดนะคะมีแดด อัปเดตโรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะคะตั้งอยู่ที่ว่าการอำเภอแม่สายนะคะณตอนนี้คือกำลังเตรียมครัวกันอยู่ซึ่งทางลุงอู๊ดบอกนะคะว่า วันนี้เป้าหมายก็คือจะทำข้าว ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านมื้อเย็นนะคะ
จะให้ผู้บอล ผู้บอลบอกก่อนบอกว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อคุณบอก นี่นะคะซึ่งทางตอนนี้ทางพี่ๆกู้ภัยเนี่ย ก็รับสาร มาจากชาวบ้านนะคะในการที่จะค่อยๆเดินนะคะปีนกำแพงเดินเข้าไปตรงบ้านของผู้สูงอายุนะคะที่จะพาออกมา เหมืองแดงซอยหกมีเด็กอายุเก้าเดือนเหรอคะ นมจะหมดไม่ได้ค่ะ อยู่ประมาณซอยกลาง
พี่ถามพี่พี่เบิร์ดไหม
พี่เบิร์ดเหมืองเหมืองแดงซอยหกอยู่ตรงไหนคะ
คนแรก
ตรงนู้นเหรอคะ
หน้าตรงเลย
มีเด็ก มีคนเอ่อมี มีลูกเพจคอมเมนต์นะคะว่ามีเด็กอายุเก้าเดือนอยู่ด้วยตรงซอยหก
ซอยหกเหรออันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนู่น ไกลอยู่ ต้องรอสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากเคสนี้เดี๋ยวจะประสานต่อให้เลยนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวไปบอก
เดี๋ยวพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดแจ้งให้หน่อยค่ะ ซอยหกค่ะซอยหก เก้าเดือน ลุก โอ้โหน้ำแรงมากขอขยับหน่อยนะคะ แผนกล้องไปข้างหลังแป๊บหนึ่งได้ไหมคะตรงโซนตึกแถวโซนตึกแถวโซนนี้เหรอคะ ใช่โซนนี้หรือเปล่าคะ อยู่อีกฝั่งของตลาด อ๋อโซนตึกแถวโซนนี้เหรอคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ทาง ทางเอ่อทางพี่กู้ภัยกำลังประสานกันอยู่นะคะเดี๋ยวตอนนี้ไปช่วยผู้สูงอายุก่อนค่ะ ซอยหกมีเด็กอายุห้าเดือนนำตำรวจอายุห้าขวบไปนั่นแล้ว นี่นะคะตอนนี้พี่ๆกู้ภัยก็กำลังเดินเข้าไป เพราะการลำเลียงผู้สูงอายุออกมาเนี่ยก็ ก็จะต้องใช้ความระมัดระวังมากๆค่ะคุณผู้ชม ใช่ค่ะน้ำไหลแรงมากๆ จะต้องใช้แรงในการทรงตัวนะคะนางน้ำป่าขนาดนี้ นี่นะคะ พี่พี่กู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมก็กำลังค่อยๆเดินไปค่ะ ชาวบ้าน ขออภัยค่ะคุณผู้ชมค่ะสัญญาณกลับมาหรือยังคะเมื่อกี้ สัญญาณขาดไปนะคะ มาเรามาติดตามกันต่อค่ะ ขออภัยคุณผู้ชมนะคะสัญญาณมันตัดเมื่อกี้ ตอนนี้สัญญาณมาหรือยังคะ โอเคสัญญาณมาแล้วนะคะ ตรงนี้มีชาวบ้านหลายคนเลยนะคะที่ต้องการอพยพออกมา ตอนนี้ทางพี่ๆกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมกำลัง ทยอยช่วยอยู่นะคะแล้วก็ผูกเชือกเพื่อที่จะเป็นตัวค้ำเวลาเดินนะคะ โอเคสัญญาณกลับมาแล้วนะคะ เหมืองแดงซอยเจ็ด มีเด็กติดสามคน พี่เบิร์ต ฝากประสานต่อทีค่ะ เหมืองแดงซอยเจ็ด มีเด็กติดอยู่สามคน ซอยเจ็ดก็คือซอยซอยนี้ โอเคสัญญาณกลับมาแล้วนะคะ โอเคค่ะเสียงชัดเจนดีค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะขออภัยนะคะเมื่อกี้สัญสัญญาหลุดไป ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ ดูกันต่อยาวๆนี่ค่ะตอนนี้ทางพี่ๆกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมนะคะก็กำลังเนี่ยค่ะผูกเชือก ยาวมาเรื่อยๆนะคะ
เรียกว่าเรียกว่าเชือก
เอาไว้ให้ชาวบ้านเนี่ยเดินไต่เดินมาเรื่อยๆอะค่ะ
เชือกไกด์ไลน์
ปราจีนชัดเจนดีนะคะ เมื่อกี้มีทีวีลอยน้ำมาด้วยค่ะ
อ่า
ไม่รู้ว่าทีวีจากบ้านใคร ใช่น้ำป่าน้ำป่าแรงมากค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นน้ำสีเป็นโคลนทั้งหมดเลยค่ะตรงนี้ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ น้ำก็ยังคงไหลแรงเรื่อยๆค่ะ เชือกนี้เป็นเหมือนเชือก guideline ค่ะเวลาเดิน ก็จะ guideline ทางแล้วก็เดินจับมาเรื่อยๆนะคะ โอ้ ซึ่งเวลาเดินมาก็เหมือน สวนกับน้ำอะค่ะก็จะต้องพยุงตัว ให้ได้มั่น แล้วยิ่งเป็นผู้สูงอายุเองเนี่ย ไม่สามารถเดินได้แน่นอนคุณผู้ชมค่ะเพราะว่า กระแสน้ำแรงมากๆนะคะ วออยู่ที่ใครอ่ะ เหรอ อยู่ตรงบ้านเหมืองแดงหมู่หนึ่งค่ะ ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะตอนนี้ สถานการณ์น้ำท่วมที่เชียงรายยิ่งโดยเฉพาะอำเภอแม่สายเองตอนนี้วิกฤตหนักเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะอพยพชาวบ้านออกมานะคะ นี่ค่ะแต่ว่าพี่ๆเขาก็กำลังเตรียมเชือก แล้วก็ ตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยอยู่นะคะ ความแข็งแรงของเชือก อุ้ยมีตู้เย็นตู้เย็นลอยน้ำมาด้วย คุณผู้ชมเห็นตู้เย็นไหมคะ นี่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 ตู้เย็นลอยน้ำอันตรายมากเลยอ่ะ
ตู้เย็นแบบตู้ใหญ่อะ ตู้เย็นไปแล้ว
โหตู้เย็นใหญ่มากเลยอ่ะ
ตรงนี้ก็มีถังแก๊สอะไรวะ
เนี่ยค่ะ ตรงกองนี้ก็คือเป็นกองข้าวของที่มารวมๆกันคุณผู้ชมมีทั้งกล่องมีทั้งถังแก๊สมีทั้งเศษไม้มีทั้งเก้าอี้
แล้วโซฟา
มีโซฟาด้วยเนี่ยรวมกันเป็นเป็น เป็นกองขยะอยู่ตรงนี้นะคะ เหมืองแดงซอยสอง มีคนท้องแก่ใกล้คลอดกับเด็กหนึ่งขวบติดเตียงและชรารวมกันเก้าคนอยู่บ้านตรงกันข้าม
เดินแรง เดินอยู่ตรง ซอย ใกล้รถ ใกล้เนี่ยใกล้ๆน้ำเลย สัญญาณ